สี่ประโยชน์ของน้ำมันหมู อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ใครอยากลดน้ำหนักเชิญท่านพิมพ์น้ำหนักส่วนสูงของท่านไว้ที่คอมเมนต์และกดติดตามอาจารย์นะครับ อาจารย์จะได้นะครับตอบกลับได้นะครับ เอาที่ลดจริงๆนะครับสำหรับน้ำมันหมูนะครับ แต่ก่อนสมัยก่อนนะครับ ก็ไม่มีน้ำมันพืชนะครับ ก็ใช้น้ำมันหมูทุกบ้านแหละครับ น้ำมันหมูนี่มีประโยชน์มากเลยนะครับ มีประโยชน์อะไรนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ เก็บไว้ได้นานนะครับ ไม่เหม็นหืนนะครับสองนะครับ เวลาเอามาทำอาหารนะครับ มันทนความร้อนสูงนะครับ และไม่กลายเป็นไขมันทรานนะครับสามนะครับ อุดมไปด้วยวิตามินนะครับ A บี หนึ่ง บี สิบสอง แล้วก็ C D E นะครับสี่นะครับ ท่านกินทุกวันนะครับ มันจะสามารถไล่ไขมันที่ไม่ดีออกจากร่างกายท่านได้นะครับ โดยเฉพาะไขมันในหลอดเลือดนะครับ ลองเอาน้ำมันหมูมากินนะครับ กลับไปในวิถีเก่าๆ ช่วยกัน